หนึ่งสองสาม
สวัสดีสมาชิกทุกคนค่ะ พวกเรา Hero Happy Day วันนี้พวกเราจะมาประชุมกันเรื่องกล่องนมนะคะ ทุกคนเห็นกล่องนมอยู่ในมือไหมคะ
เห็นค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันสร้างปัญหาให้แก่โรงเรียนเรามากมาย
หนูคิดว่าควรจะนำไปรีไซเคิลดีไหมคะ
หนูเห็นด้วยกับรีไซหนูเห็นด้วยกับความคิดที่จะนำไปรีไซเคิลค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยลดปริมาณขยะให้น้อยลง
แล้วเราจะวางแผนการทำงานยังไงดีคะ
เห็นด้วยค่ะ เวลาเราแกะล้างเก็บกล่องนมให้ทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง แยกหลอดดูด สอง แกะมุมกล่อง สาม ทำให้แบน สี่ ตัดข้างกล่อง ห้า ล้างน้ำ หก ผึ่งให้แห้ง ขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆที่น่ารักทุกคน พวกเราเป็นตัวแทนจากชมรมอนุรักษ์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม จะมานำเสนอกิจกรรมดีๆ เพื่อโลกสวยของพวกเรากันค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่า กิจกรรมแกะล้างเก็บกล่องนม เพื่อนำไปรีไซเคิลใหม่ค่ะ น้องๆคนไหนทานนมบ้างคะ
ทานเมื่อกี้นี่เอง
สาธิตให้เพื่อนๆดูบ้างคะ พี่ขอเอาผู้หญิงสามคน ผู้ชายสามคน หนึ่ง หนึ่ง สอง ยกมือ เอาคนนั้นนะ ขั้นที่หนึ่ง เมื่อน้องๆได้กล่องนมมาแล้ว ให้น้องๆแยกหลอดดูดออกค่ะ อ่ะ เอาหลอดดูดวางไว้ ขั้นที่สอง ดึงมุมของกล่องนม แบนเอาบีบให้แบนก่อน เอาแบนเลย อ่า โชว์ขึ้นด้วย ขั้นที่ห้า ขั้นที่สี่ ให้น้องๆตัดด้านข้างของกล่องนม อ่า เดี๋ยวรอกรรไกรก่อน น้องๆคนไหนเสร็จแล้วยกโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ อ่ากางออกให้เพื่อนๆดูด้วย อ่า เสร็จแล้วต่อคิวกันล้างกล่องนม อ่าน้องๆคนไหนล้างเสร็จแล้วคะ อ่ายกมือยกให้เพื่อนดูหน่อย
น้องคนไหนจะช่วยแกะล้างเก็บกล่องนมกับพวกเราบ้างคะ ดีมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาร่วมเขียน เอ็ม โอ ยู กันนะคะ
นี่คือตัวอย่าง เอ็ม โอ ยู นะคะ
ร่วมเซ็นสัญญากับเราโดยมี M แบบฟอร์ม เอ็ม โอ ยู ให้ค่ะ ดีไหมคะ เดี๋ยวยังไม่ได้คำถามจะบอกความรู้ก่อน พวกพี่นะคะมาจากชมรม Hero Happy Day นะคะ น้องๆคะ ชมรม ชมรมที่รับบริจาคกล่องนมจากน้องๆ
ตอนนี้ชมรมอนุรักษ์พลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมกำลังรับบริจาคกล่องนมที่แกะล้างเก็บกล่องนมเสร็จแล้ว จากน้องๆค่ะ เพื่อนำไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่ออาสาเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะ
เพื่อนำไปทำหลังคาสีเขียวสำหรับมอบให้โรงเรียนที่ขาดแคลนหรือบ้านที่ประสบจากปัญหาอุทกภัย น้องๆคนไหนสนใจจะร่วมโครงการกับพี่ยกมือหน่อยค่ะ ทางชมรมของเรานะคะจะมีเกียรติบัตรให้น้องๆทุกคนนะคะอ่าเกียรติบัตรอยู่ด้านข้างค่ะ เกียรติบัตรนะคะจะมีรูปร่างอย่างนี้นะคะ และจะมีลายเซ็นครูสุชาติด้วยนะคะ แกะล้างเก็บกล่องนม
แกะล้างเก็บกล่องนม
เด็กไทยหัวใจรีไซเคิล
เด็กไทยหัวใจรีไซเคิล
วันนี้นะคะพวกพี่นะคะก็ขอลาน้องๆไปก่อน สวัสดีค่ะ
แกะล้างเก็บกล่องนม เด็กไทยหัวใจรีไซเคิล เย้
I lie awake at night, see things in black and white. I've only got you inside my mind. You know you have made me blind. I lie awake and pray that you will look my way. I have all this longing in my heart. I knew it right from the start. Oh, my pretty, pretty boy, I love you like I.